ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะคลิปนี้นะคะ Mommy Tee News นะคะมาแจ้งข่าวดีนี้นะสำหรับใครที่มีที่ดินไร้โฉนดอยู่นะคะโครงการบอกดิน2นะคะเขาได้เริ่มมีการตรวจสอบที่ดินแล้วนะคะซึ่งใครลงทะเบียนไว้แล้วนะคะก็รอฟังข่าวดีได้เลยนะเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันค่ะ กระทรวงมหาดไทยนะคะโดยกรมที่ดินได้ดำเนินการโครงการบอกดินที่เปิดโอกาสให้ประชาชนผู้ที่มีที่ดินแต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือมีสค1นส3นส3กและต้องการให้ภาครัฐเข้าไปบริหารจัดการที่ดินให้ถูกต้องสามารถแจ้งข้อมูลผ่านทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ให้ภาครัฐเข้าไปดำเนินการที่เกี่ยวกับเอกสารสิทธิ์ให้ถูกต้องตามกฎหมายได้เลยนะคะโดยปีงบประมาณ 64 ดำเนินการมาเป็นปีที่ 2 ชื่อโครงการบอกดิน 2 ค่ะเริ่มโครงการมาตั้งแต่ 1 มีนาคมจนถึง 30 มิถุนายน 64 ที่ผ่านมานะคะซึ่งเดือนมิถุนายนก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณที่จะให้แจ้งข้อมูลนะคะโดยโครงการบอกดิน 2 นี้นะคะเขาจะเริ่มตรวจสอบตำแหน่งที่ดินที่แจ้งไว้นะคะในวันที่ 25 สิงหาคม 64 เป็นต้นไปนะคะสำหรับโครงการบอกดิน 2 ปี 64 นะคะก็เป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนผู้ที่มีที่ดินแต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะและต้องการให้ภาครัฐเนี่ยเข้าไปบริหารจัดการที่ดินให้ถูกต้องนะคะก็ได้มีการแจ้งข้อมูลผ่านทางระบบออนไลน์และออฟไลน์เข้าไปที่ภาครัฐนะคะ ซึ่งทั้งหมดที่แจ้งมานะคะให้ไปตรวจสอบประมาณ 442,924 รายและขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการประมวลผลเลยนะคะซึ่งเราสามารถตรวจสอบตำแหน่งที่ดินเบื้องต้นที่แจ้งไว้นะคะได้ที่ลิงก์นี้เลยนะคะบอกดิน 2.dol.go.th ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ bokdin2.dol.go.th ที่ได้ขึ้นไว้นี้เลยนะคะเอารอฟังข่าวดีกันนะคะใครที่มีที่ดินแต่ไม่มีโฉนดมันก็ทำอะไรไม่ได้จริงไหมคะถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะคะรอเลยนะคะเขาจะเริ่มไปตรวจสอบตำแหน่งที่ดินในวันที่ 25 สิงหาคม 64 นี้นะคะรอแล้วนะคะเพราะว่าเป็นความหวังหนึ่งที่เราจะได้เอกสารสิทธิ์มาอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกินหากใครนะคะสนใจนะคะอยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะจะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะที่มีคอร์สดีๆที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะเป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะเพียงคอร์สละ98 บาทนะคะสอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะแต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะจะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจหรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะฝากด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ